สบายดีน้ำท่วม
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมบ้านราชประจำปี 2565 ค่ะ วันนี้วันที่ 7 ตุลาคม 2565 ค่ะ เช้านี้นะคะ ได้มีการแจ้งมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วค่ะว่า 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาจะมีการตัดไฟที่เราใช้อยู่ทั้ง2ที่ค่ะ ก็คือเฮือน00 แล้วก็ที่อาคารบวร เพื่อที่จะยกมิเตอร์ไฟฟ้าบริเวณหม้อแปลงใหญ่ด้านหลังนี้นะคะ ให้สูงขึ้น เพราะว่าปริมาณน้ำตอนนี้นะคะ แม้ว่าจะยังทรงตัวอยู่ แต่ก็อยู่ในระดับที่ 11 เมตรกว่าๆ ก็ทำให้น้ำก็ยังมีระดับที่ยังน่ากังวลอยู่ ว่าจะอยู่ใกล้กับหม้อแปลงใหญ่ของเรา แล้วก็อาจจะท่วมมิเตอร์ไฟฟ้าของหม้อแปลงใหญ่ของเรา วันนี้นะคะ ทีมช่างไฟฟ้า ทีมของอาดั้นเมฆ แล้วก็ทีมของนักศึกษาฐานไฟฟ้าก็มีน้องปลื้มค่ะ แล้วก็น้องอ้นค่ะ ก็ได้มาช่วยกันยกมิเตอร์ไฟแรงสูงขึ้นไว้อยู่ด้านคานด้านบนปูนนะคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยระดับมิเตอร์ไฟฟ้าก็น่าเป็นห่วงค่ะ แต่วันนี้ก็ถือว่าเบาใจลงได้แล้วนะคะ
คือความ
การที่ไฟฟ้าจะจ่ายไปที่เฮือนบวรหรือว่าเฮือน00 ตอนนี้ก็ถือว่าเบาใจลงได้แล้วค่ะว่าเรายังมีไฟฟ้าใช้แล้วก็มิเตอร์ไฟฟ้าก็ยังอยู่ในระดับที่ปลอดภัยแล้วค่ะ
ต้องกันเอาไว้ บางครั้งต้องปล่อยให้มันไหล นี่แหละสายน้ำถูกกันถูกขวางก็จะไป สุดแรงนี่แหละสายน้ำอ่อนโยนแต่แล้วกลับโหดร้ายน้ำเอ่ย ขอบคุณที่ให้บทเรียนแก่คน